วันนี้เป็นวันดีเป็นวันศรีเป็นวันมงคลของ ชาวไทย ทั้งปวง นั่นก็เพราะว่า วันนี้พวกเราชาวไทยทุกผู้ทุกคน ทุกพื้นที่ต่างก็ มีความ รู้สึกสำนึกอยู่เสมอ ว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ สืบเนื่องจากวันที่ 12 สิงหาคม ของทุกๆปี คนไทยเราได้เคยปฏิบัติ นั่นก็คือว่า พยายามในการที่จะแสดงออกซึ่งความ รักความเคารพความ นับถือ ใน ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตของพวกเรานั่นก็คือแม่ผู้ให้บังเกิดเกล้า โดยถือเอา นิมิตหมายจากวันที่ 12 เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์พระพันปีหลวง พระองค์ท่านได้มีประสูติการในวันที่ 12 เพราะฉะนั้นทางการก็ดี หน่วยงานที่สำคัญก็ดี ก็รณรงค์ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ มีความสำนึกระลึกในสิ่งที่ผู้เป็นลูก จะพึงปฏิบัติต่อผู้เป็นแม่ โดยร่วมกันแสดงออกในวันที่ 12 คำว่าแม่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีแม่ เราก็ไม่มีโอกาสในการที่จะได้ลืมตาดูโลกนี้ และแม่ก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับ เราทุกคนมากที่สุด แม่เป็นบุคคลผู้ที่ให้ความสำคัญ กับตัวพวกเรามากกว่าคนอื่น ดังคำที่นักปราชญ์ท่านบอกว่ามีหญิงคนหนึ่ง ที่มีลักษณะเด่นพิเศษกว่าคนทั่วๆไปที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของพวกเรา หญิงคนนั้นจะมีลักษณะว่าอุ้มไม่เคยหนัก รัก เหนื่อยไม่เคยพัก รักไม่เคยลวง ห่วงไม่เคยเลิก เบิกไม่เคย คิดแทนสำคัญยิ่งก็ ในยามมีอันตรายสามารถที่จะตายแทนหรือยอมเจ็บแทนผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ ลืมตาดูโลกแล้วไม่ว่าวันไหนก็ตามไม่ว่าเดือนไหนก็ตามปีไหนก็ตามถ้าหากว่าเรายังมีโอกาสอยู่ร่วมหรือแม่ของเราอยู่กับเรายังไม่ได้ไปไหนก็ควรที่จะทำหน้าที่ของความเป็นลูกให้สมบูรณ์แบบให้ดีที่สุดด้วยการเลี้ยงกายด้วยการเลี้ยงใจของท่าน เลี้ยงกายก็คือว่าอย่าให้ท่านต้องลำบากในเรื่องของการเป็นอยู่ ตามอัตภาพตามสถานะ พอสมควรไม่ลำบากด้วยการ กินด้วยการอยู่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่หลับที่นอนให้พอเหมาะพอควรข้าวปลาอาหารก็ควรจะจัดสรรดูแลให้ท่านได้รับประทานดีที่สุดที่เราจะหาให้ได้นี่คือเลี้ยงกาย ในส่วนของเลี้ยงใจ ก็คือว่าประพฤติตน ดำรงตนทำตนให้ท่านได้สบายใจให้ท่านได้มีความสุขใจอยู่ตรงไหนก็ไม่วิตกกังวลอยู่ตรงไหนก็ไม่ ห่วงจนเกิน ไป ให้ท่านได้นอนหลับกินได้ก็ถือว่าเรานั้นได้ตอบแทนคุณของท่านเรานั้นได้ดูแลทางท่านแล้วอานิสงส์คุณงามความดีในการที่ท่านใดก็ตามได้ดูแลผู้ที่เป็นแม่ได้อุปถัมภ์บำรุงผู้ที่เป็นแม่ให้ดีที่สุดท่านบอกว่าเป็นบุคคลผู้ที่มีบุญเป็นบุคคลที่อยู่ตรงไหนก็ย่อมที่จะปลอดภัยจากเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงดังคำที่โบราณบัณฑิตท่านบอกว่าท่านใดก็ตามได้อุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่ทั้งบำรุงกายเลี้ยงกายเลี้ยงใจท่านให้ท่านได้มีความสุขสบายตามสถานะให้ท่านได้มีความสุขใจ ตามโอกาสสมควรบุคคลนั้นอยู่กับคนคนก็ปาณีอยู่กับผีผีก็เมตตาอยู่กับเทวดาเทวดาก็ชื่นชมอยู่กับพรหมพรหมก็สรรเสริญเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติพวกเราชาวไทยทั้งหลาย ได้ขวนขวายในการที่จะกระทำสิ่งที่ดีงามถึงแม้ว่าสภาวะการในยุคนี้ในขณะนี้มีความเดือดร้อนมีความวุ่นวายมีความลำบากเพราะเชื้อโรคร้ายแผ่กระจายเราก็ยังตระหนักในสิ่งที่เราจะแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูกตเวทีรวมถึงคณะสงฆ์อำเภอปากช่องคณะสงฆ์ วัดคีรีวันคณะกรรมการผู้บริหารวัดคีรีวันมีเจ้าอาวาสมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์องค์เณรมีคณะญาติโยมก็ได้ ตระหนักในเรื่องเหล่านี้ได้แสดงออกโดยการได้จัดถุงยังชีพเพื่อที่จะมอบให้กับ ประชาชนพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีความลำบากผู้ที่มีความเดือดร้อนในเรื่องของผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายเป็นการช่วยเหลือปลดเปลื้องความลำบากในเบื้องต้นพอที่จะช่วยกันได้ซึ่งกิจกรรมหรือโครงการตรงนี้ทางอำเภอปากช่องทางวัดคีรีวันคณะสงฆ์วัดคีรีวันได้นำเนินการติดต่อกันมาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วไม่ได้ขาดสักวันแต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษ ได้ปรารภในเนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติก็ขออำนาจแห่งความกตัญญูกตเวทิตาธรรมที่เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อผู้ที่เป็นแม่ทั้งแม่โดยกำเนิดและแม่ของชาติ ขออานิสงส์ตรงนั้นจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้เราทุกท่านทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด